สวัสดีค่ะ หาแม่บ้านกึ่งพี่เลี้ยงเด็กอยู่ประจำค่ะ จะทำงานแถวอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะคะ มีที่พักให้พักกับนายจ้างค่ะ งานนี้รับคนไทย อายุ สามสิบถึงสี่สิบห้า ค่ะ บ้านนายจ้างจะเป็นบ้านเดี่ยว คนในบ้านผู้ใหญ่สองคน เด็กหนึ่งคนนะคะ มีคุณพ่อคุณแม่และก็น้อง น้องจะอายุหนึ่งขวบแปดเดือนค่ะ ไม่ต้องนอนกับน้องนะคะ ลักษณะงานก็คืองานบ้านแล้วก็พาน้องกินนอนเล่นทำอาหารนิดหน่อยเนาะ บ้านนายจ้างไม่มีสัตว์เลี้ยง ส่วนวันหยุดนะคะ คุณแม่น้องจะเหมาจ่ายเป็น OT ค่ะ OT วันหยุดอยู่ที่ ห้าร้อย บาท เงินเดือนจะเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะคะ ตามประสบการณ์ รับคนที่ฉีดวัคซีนสองเข็มขึ้นไปค่ะ